สวัสดีครับผมบอยโอตะตัวปลอมนะครับ
ทำใจให้เป็นเพชรแท้ไม่แพ้อะไรเสียอย่างวันนี้มีเราเคียงข้างอุปสรรคก็ไร้ความหมายบทเรียนสอนเราไม่เหมือนในวันวานความ
วงอะไรต้องเทิดทูนเคารพยิ่งกว่าเทวดาแตะหน่อย มีไล่ล่าใครไปไล่ล่าเหรอ ใครไปไล่ล่าแล้วก็ไม่มีอ่ะผมก็นั่งคุยกันด้วยเหตุผลนะ มีใครไปไล่ล่าคนในดิสผมคนในช่องผมบอกว่าจะไปฆ่าคนนู้นผมยังบอกเลยมันไม่สมควรบ้าเปล่าคุณจะเหมารวมทุกคนไม่ได้หรอกช่องนี้มันมีแต่แฟนคลับมีรูปโปรไฟล์ต้องไหว้เหนือหัวเลยป่ะ อ๋อรูปโฟโต้แล้วทำไมต้องฮะ คือคุณจะพยายามจะบอกอะไรบอกว่า BNK แบบอยู่สูงเหมือนเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคือมันเป็นอะไรที่ปัญญาอ่อนน่ะจริงๆคือคุณไม่ชอบมันคุณก็แค่ปล่อยผ่านน่ะจริงๆคุณจะด่าก็ด่าได้อะแต่ถ้าเกิดคุณจะพยายามปั่นคนในช่องผมว่าผมนะผมว่ามันเสียเวลาว่ะช่องผมมีแต่แฟนคลับอ่ะไม่มีโอตะโทษทีปั่นไปก็ไร้สาระ
คือพูดเหมือนเราจะเอาดรเพชรไปขึ้นหิ้งอย่างเงี้ย
ไร้สาระ
คือ
<laughs> บ้าเหรอ
ผมชอบยาสุโอะในแอลเงี้ยนี้ผมต้องเอามาขึ้นหิ้งป่ะ ไร้สาระว่ะเหมือนที่มีพวกวงดนตรีเล่นเพลงโคนันใช่ไหมเห็นคลิปหรือยังเห็นแล้วผมเอ้ยแต่ผมรู้สึกว่าโคนันสามโคนันจังหวะเพลงนี้มันแบบว้าวสุดยอดไปเลย ผมชอบนะชอบมากชอบมากได้
แต่แต่แต่
แล้วฟังก็จะมีว่าพี่หัวร้อนนี่ไม่หัวร้อนแฟนคลับหรือกองกำลังลัทธิไม่มีนะผมไม่เคยแบบเฮ้ยเราต้องปกป้อง BNK ได้ป่ะอ๋อคุณอัดคุณเข้ามาแล้วคุณอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้เฮ้ยนี่มันช่องลัทธินี่ว่าผมอาจจะแบบลับหลังก็แบบเฮ้ยพวกเราชาวโอตะในดิสนะเราต้องแบบเสแสร้งว่าเป็นคนมีเหตุผลนะ เราต้องเป็นคนปกป้อง BNK นะเราจะตั้งกลุ่มของเราว่าลัทธิ BNK นะเราจะเป็นผู้พิทักษ์ของ BNK นั่นเองเราจะค่อยๆคุกคานปราบคนที่ไม่ชอบ BNK ไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอมันดูปัญญาอ่อนน่ะมันไม่มีอะไรปิดบังเลยนะเว้ยช่องผมอ่ะจริงๆตังยังไม่ได้เลยblackpink ยังไม่เคร่งเท่านี้เลยจริงจริงจริงคุณพูดจริงเหรอเนี่ยนี่แปลว่าคุณมั่วแล้วนะblackpink นี่หนักกว่า BNK นะเรื่องกฎของเขาเนี่ย BNK ยังไปเจอนักร้องคนนู้นคนนี้ได้นะครับแต่ blackpink เนี่ยเขาไปร่วมงานกับตรงนู้นตรงนี้แบบเผลอไปอย่างเงี้ยชิบหายมีนะผมด่ากันเละมาแล้วนะครับผมคุณไม่ต้องเอาอะไรมากเอาแค่กระแตอาสยามเต้นblackpink
โอเค
ยังชิบหายเลยต่างไหมผมว่าคุณไม่ได้ตามblackpink จริงๆว่ะจริงๆไม่ได้ตามblackpink จริงๆคุณมั่ว
ยาวนานมากด้วย
ไม่พี่บอยหนูขอพูดในฐานะที่หนูเป็นแฟนคลับblackpink นะ
In the area.
คือ blackpink มันไม่ได้ขนาดนั้นแต่ด้วยความที่มันดัง และคุณกระแตเนี่ยในกรณีของคุณกระแตคุณกระแตเขาพูดประมาณว่าเขาซ้อมแป๊บเดียวเองเขายังเต้นได้ขนาดนี้
อือฮึ อือฮึ
เขายังเต้นอย่ามาด่าเขาว่าเขาเต้นสู้ลิซ่าไม่ได้แต่ความจริงแล้วลิซ่าก็ซ้อมเวลาน้อยกว่าคุณกระแตหรือมากกว่านิดเดียว ยังเต้นได้ดีกว่าแฟนคลับเขาก็เลยไปรุม ไม่ได้รุมหรอกก็ไปแค่บอกคุณกระแตว่าคุณกระแตคุณอย่ามาพูดอย่างนี้
อือฮึ
แฟนคลับขอร้องอะไรอย่างเงี้ยคือคุณเต้นเราเห็นด้วยว่าคุณเต้นสวย cover ดีเรายอมรับ
อือฮึ
แต่คุณมาพูดประมาณว่าคุณเต้นดีกว่าคุณเต้นไม่เต็มที่เพราะคุณซ้อมน้อยกว่ามันไม่ได้
อือฮึ
อารมณ์นั้นพี่ในกรณีของพี่กระแตกับลิซ่าblackpink
อือฮึ
อืม
เอาจริงๆถ้าจะมาปั่นช่องผมว่ามันไร้สาระจริงๆผมจะไปแล้วแหละเดี๋ยวขอพูดนิดนึงนะว่าทุกอย่างมันมีกฎนะครับผมถ้าคุณไม่คิดที่จะลบกฎเคารพกฎใครก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเหมือนสมมติว่าคุณไปเล่นเกมเกมหนึ่งชื่อ LL กฎมันมีบอกว่าคุณห้ามออกจากเกม เพราะมันจะทำให้คุณโดน report โดนแบนอย่างเงี้ยแล้วคุณไปกดออกจากเกมแล้วเขาแบนคุณอย่างเงี้ย คุณโดนด่าว่าคุณโยนเกมเงี้ยคุณก็เลยไปตั้งโพสต์ว่าพวก AOL เนี่ยมันปัญญาอ่อนเนาะแตะไม่ได้ออกเกมก็ไม่ได้ไร้สาระก็กูไม่ว่างมันแล้วจะไปเล่นทำไม จับมือต้องซื้อบัตรซีดีก็ยังขายนี่2019แล้วจะแล้ว skin กระเป๋าก็ต้องซื้อก็ซื้อป่ะเหมือนกันไร้สาระว่าคุณจะมาปั่นมันถ้าจะมาปั่นด้วยเหตุผลแล้วผมนั่งคุยนะแต่ถ้ามาปั่นมันเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณโง่มากอะที่คิดจะมาปั่นคนอย่างผมอะ
อ่ะมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างไอ้เนี่ย
คือ
skin กระเป๋ารองเท้า
กระเป๋ารองเท้าเอ้ยอย่างนี้พวกไปซื้อรองเท้านี่ก็โง่เหมือนกันนะดิใช่ไหม
อะไรอีก เออดิเออ
ซื้อ skin นี่ก็โง่
คนเรามันชอบไม่เหมือนกันคนเรามันชอบไม่เหมือนกันนะจะให้ทำไงอ่ะ
คืออย่างนี้พวกไปซื้อข้าวกินนี่ก็โง่นะยืนเข้าแถวทำไมอ่ะ
เออใช่อะไรอีก
ทำไมต้องเข้าแถวอ่ะ
figure งี้เหรอ
คือจะบอกว่ามันเป็นความชอบของเขานะผม
อะไรอะไรนะ Off-White อะไรอย่างงี้เหรอ
จะพูดว่าเปลี่ยนจากขายซีเป็นสตรีมมิ่งดีกว่าแล้วยังไงครับแล้วขายซีดีเป็นสตรีมมิ่งดีกว่าแล้วอย่างอื่นอ่ะผมถามหน่อยนะว่ายอดขายพวก AKB BNK เนี่ย
เออ เขาเอารายได้ที่ไหนอ่ะ
ยังไม่เท่ากับพวกหนังดังๆเลยนะครับผมหรือเพลงดังๆเลยนะครับ แล้วคุณทำไมเพิ่งจะมาโจมตีอะไรก็ตามที่เป็น BNK อ่ะผมถามคุณตรงเนี้ย blackpink ก็ขายทำไมคุณไม่ไปบ่นอ่ะคุณตอบคำถามผมสิผมจะไม่เถียงอะไรคุณเนี่ย
เออ แบ็คพิงก็ มีอะไรบ้างอะแบ็คพิงก็ขาย
คุณ
BTS อ่ะก็เซเว่นอ่ะ
เดี๋ยวเนี่ยก่อนเนี่ย เดี๋ยวถามเขาเนี่ยว่าblackpink
เออ
ขายทำไมคุณไม่โจมตีblackpink ว่าblackpink ก็ขายblackpink นี่ทำยอดขายเยอะกว่า BNK นะ ทำไมคุณไม่โจมตีอ่ะ
เผลอๆเออ
220,000 พี่ และเป็นมินิอัลบั้มด้วยนะอี220,000อัลบั้มที่เขาขายได้อะ
คุณตอบผมหน่อยครับคุณพี่โตชอบนมโตเนี่ยฮะ ตอบผมหน่อยขนาดชื่อช่องคุณยังไม่มีช่องเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลย
เออเอาพี่โตมาเออ
คุณ โอ้ยเห็นแล้วน้องมันภาพตัดต่ออย่าไปใส่ใจมันเลยเจ็ดมันแค่ตัดต่อถุงยางไม่ซีเรียส ไปบูมเบอร์แรงคนก็เงียบจ้าเอ้า อะไรคุณช่วยตอบให้ตรงประเด็นสิว่าทำไมพอเป็น
อะไร
BNK ขายแผ่นเนี่ยมันมีปัญหาแต่พอเป็น blackpink ไม่มีปัญหาคุณตอบหน่อยคุณตอบผมหน่อยดิเนี่ยนะผมนั่งคุยกับคุณด้วยเหตุผลนะ
คือมันหมายความว่ายังไงคือพอ BNK ขายแผ่นมีปัญหาแต่วงอื่นขายแผ่นไม่มีปัญหา
คือเขาบอกว่าให้ไปทำเป็นสตรีมมิ่ง ให้แล้วทำไมไม่
มึงรู้ความหมายที่เขาจะสื่อไหม
น่าจะมีในสัญญาถูก
ว่า
กูอยากดูของฟรีอะควายกูไม่ซื้อหรอก
มันก็ได้นะก็ได้นะ
อ้าวแล้วอย่างนี้เขาจะเอารายได้จากไหนอ่ะ
เฮ้ยพี่สตรีมมิ่งอะ ได้ตังค์นะทางเกาหลีอะเขามีสตรีมมิ่งประมาณ10กว่าช่องอะสตรีมมิ่งแล้วมันได้รางวัลทางรายการเขาอะเขาก็อยากให้ทำแบบนั้นแต่พอดีว่าประเทศไทยมันไม่มีแบบนั้นไง
จะบอกอะไรให้คือเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้48กรุ๊ปอะหรือว่าพวก
กดเทรนกันเต็มเลย
AKB SKT อะไรอย่างเงี้ยก็เดินตามอย่างนี้กันมาตั้งแต่ต้นแล้วนะ ไม่ใช่ว่ามันจะเพิ่งมีนะเว้ย ไอเนี่ยจะหัดปั่นอะไรเนี่ย information ครบหรือยัง
คือต้องบอกก่อนนะครับว่าคำว่าไอดอลกับนักร้องเนี่ยมันต่างกันนะครับถ้าคุณแยกคำว่าไอดอลไม่ออก ก็อย่ามาบอกว่าคุณรู้เรื่องอะไรพวกนี้ ไอดอลกับนักร้องไม่เหมือนกันนะครับผมอย่างสมมุติว่าคุณชอบนักพากย์เสียงอ่ะนักต่อยเซมเบ้คนหนึ่งผมเรียกเขาว่าไอดอล อ่ะ คุณอย่ามาเถียงผมว่าอ้าวทำไมไอดอลร้องเพลงไม่เป็นคำว่าไอดอลไม่ได้กำกับว่าคุณจะต้องร้องเพลงเป็นแต่พูดถึงว่าไอดอลคือคนที่ทำสิ่งนั้นหรือทำอะไรตรงนั้นเนี่ยในรูปแบบตรงนั้นแล้วมีคนนับถือคนชอบเหมือนผมชอบที่น้าต่อยเซมเบ้เนี่ย เขาพากย์เสียง เขานู่นนี่ ผมนับถือเขาเป็นไอดอล อย่างเงี้ย น้าต่อยเซมเบ้เขาร้องเพลงไม่เป็นใช่ไหมแต่เขาพากย์เสียงเก่งอ่ะฉะนั้นคุณต้องแยกให้ออกก่อนว่าคำว่าไอดอลกับนักร้องมันต่างกันนะเว้ยblackpink ขายอะไรไอดอลขายอะไรเคยบอก blackpink FC แล้วจ้าว่าให้เลิกขายซีดีก็โอเค ที่พี่แนะนำอ่ะฮะแล้วยังไงอีกคือคุณตอบไม่ตรงประเด็นนะครับคือคุณตอบไม่ตรงประเด็นว่าทำไมพอเป็น
แล้วยังไงอีก จะ
ขอตอบ
BNK ทำไมพอไม่ถามมาหนึ่งทำไมพอเป็น BNK คุณถึงมีปัญหาผมต้องถามคุณอย่างนี้ก่อน ว่าทำไมคุณถึงมีปัญหาล่ะ
ถามอย่างนี้ก่อน พยายามจะแถใช่ไหม
อย่าแถสิไม่เอาจริงๆผมควรจะปิดแล้วเนี่ย
เออไม่เอาดิเออ
คือผมพูดตรงๆนะเว้ยว่าคุณไม่ได้เข้าใจคำว่าไอดอลจริงๆว่ะ
เอา
คุณก็แค่คนที่จะปั่นแต่ว่า information ไม่ครบก็แค่นั้นแหละ
ไร้สาระบอกเลย
เออไร้สาระคนไร้สาระ
แบ็คพิงค์ขายซีดีทำไม blackpink ขายซีดีเพื่อเอามามี fansign แล้วก็จับมือและได้ลายเซ็นเหมือนกันมันต่างแค่ว่า blackpink ต้องใช้จำนวนเงินเยอะเพื่อสุ่มแต่ไม่ได้จับเหมือนไม่ได้จับทุกคนแบบ BNK48 น่ะซีดีแบ็คพิงค์
BNK นี่ใครก็ได้อะเออที่มีบัตร
blackpink เขาก็ทำอย่างนั้นหนำซ้ำสุ่มด้วยซ้ำว่าคุณอะซื้อกี่มากี่สมมติคุณซื้อเยอะกว่าคนนั้นแต่คนนั้นได้จับเพราะเขาได้สุ่มไง
ดีเจกับไอดอลต่างกันยังไง
เขาได้ขึ้นแฟรนไชส์ 100 คน
โอ้โหขึ้นชื่อว่า DJ ก็คือเป็นคนที่ mix เพลงอ่ะคุณเข้าใจป่ะ ดีเจไอดอลนี่มันต่างกันมากเลยนะครับผมไม่ใกล้เคียงเลยไอดอลเป็นคนที่ให้แรงบันดาลใจกับเรา
เขาหมายถึงดีเจที่แบบยังไง เขาหมายถึงดีเจที่แบบทอล์กก็แบบ
ขายแบบเดียวไม่ได้ไงไทยไม่มีจริงไทยไม่มีจริงๆไอดอลขายพัฒนาน่ารักเอาแต่เสียงดีไม่ใช่ร้องเพลงเก่งแต่ artist คือศิลปินคือต้องเป๊ะไอดอลขายความสดใสจริงๆเรื่องไอดอลเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ความสดใสหรือไม่สดใสหรือน่ารักนะครับผมมันมีรูปแบบที่ต่างกันผมเคยอธิบายเรื่องนี้แม่งเป็นรอบที่ล้านอ่ะ บางคนบอกติดตามเอ้ยไอ้พวกติดตาม BNK เนี่ยหวังอย่างอื่นผมบอกก่อนผมติดตามจิ๊บเพราะอะไรผมแค่ชอบในรูปแบบการใช้ชีวิตของเขาแค่นั้นเองการนำเสนอการใช้ชีวิตของเขาแค่นั้นไม่มีอะไรเลยจิ๊บเป็นคนหัวร้อนแล้วแฟนผมก็เป็นคนหัวร้อนผมชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วผมก็ติดตามนะครับผมฉะนั้นไอ้เรื่องความสดใสคนชอบ BNK เพราะความสดใสเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ทุกคนเขามีรูปแบบการติดตามอยู่นะครับผม
เขามี pattern ของเขาอยู่แล้ว
พี่กรณ์หน้าเหมือนไข่มุก BNK น้องส่งที่อยู่มาพี่จะยัดไอ้เหี้ยกรลงกล่องเอียบเอ็ดให้เลยตอนนี้เนี่ย
กูไม่เกี่ยวไอ้สัส
พี่จะยัดมันลงกล่องให้น้องเลยนะ
น้องนะน้องๆ inbox มาหลังไมค์เลยน้องเดี๋ยวพวกพี่จะยัดพี่กรลงกล่องให้
บล็อกห้อง
เครียดว่ะเครียดอะไรเครียดอะไรน้องหวานแหมจำได้เลยเนี่ย นะ ไอ้ฟุกนี่ใส่แอดมินสักทีนะสงสารมัน
กูไม่ใส่กูไม่ให้
พี่กร
นะเดี๋ยวผมจะไปแล้วถ้าเกิดคุณมิสเตอร์โตคุณไม่มีเหตุผลดีๆมานั่งคุยกับผมผมก็จะไปแล้วมันไร้สาระว่ะ
บริเวณโรงพยาบาล
ก็อย่ามานี่ก็อย่ามาแถเลยดีกว่า เอาง่ายๆแรงๆเลยอ่อนหัด
นะผมถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเหตุผลอะไรผมคงไปดีกว่าผมเอาเวลาไปนั่งกินข้าวคุยกับแฟน
เออเอาเวลาไปนั่ง TL ดีกว่าเออ
ตีกอล์ฟอ้อยังมีความสุขกว่ามานั่งคุยกับคนแถมากกว่าพูดกันตรงๆนี้ใช้การสร้างความสดใสให้คนมาเคิมเต้นเขย่งเขย่งลองลิฟออกงานก็ดึงดูดคนให้เป็นสาวกได้แล้ว
ตีกอล์ฟ
BP มืออาชีพของจริงอ่ะงั้นเบรกไม่เกี่ยวกับ BP แล้ว แปลว่าคุณไม่รู้จักไอดอลในไทยจริงๆผมบอกเลยว่า
เออไอ้นี่ไม่รู้จักไอดอลในไทยอะ
ไม่เดี๋ยวพูดก่อนผมบอกแล้วว่า BNK เนี่ยกระจอกมาก ถ้าคุณจะมาบอกว่า BNK เป็นพวกสายยั่วยวนเนี่ยกระจอก คุณไปดูวงอื่นของไอดอลเนี่ยโอ้โหผมเห็นบางคนเนี่ยเป็นไอดอลวงอื่นของที่อยู่ในไทยตอนเนี้ยบางคนนี่ล่องนมเนี่ยมาเป็นชุดเลยนะ นั่ง live stream นี่เปิดล่องนมเป็นไอดอลด้วยแต่ทำไมคุณไม่โจมตีอ่ะเพราะเขาไม่ใช่ BNK ไง คือคุณพยายามจะยัดเยียดว่า BNK เนี่ยทำวงขึ้นมาเพื่อเต้นยั่วยวนผู้ชายผมบอกเลยว่ากระจอกครับกระจอก
สยามดรีมไม่ถูกใจสิ่งนี้
ในรูปแบบ BNK เนี่ยกระจอกมาก
ถือว่าเขาเรียกว่านะ ถือว่าเรียกลูกค้าทางนี้ได้ห่วยมาก บอกเลย
ผมบอกตรงผมดู BNK นี่ผมดูจิ๊บนี่ผมเห็นจิ๊บยั่วยวนเหรอเนี่ยว้าว นี่กูเป็นพวกยั่วยวนเหรอเนี่ย
ว้าว เราเห็นพี่เชอร์เราเห็นน้องอุ้มทำอย่างนั้นเหรอเออ
คือมันกระจอกมากเลยนะเว้ยพวกเข่ง VIP ต้อง BNK เหรอผมว่าไอ้พวก VIP เนี่ยที่อยากจะแค่มาดูกางเกงใน BNK เนี่ยไปดูไอดอลวงอื่นดีกว่าไหมในไทยเนี่ยแม่งเปิดร่องนมโอ้โหโดนหนีดเต้นโชว์ก็มีทำไมคุณไม่โจมตีอ่ะเพราะมันไม่ใช่ BNK ไงคุณเถียงผมดิหรือไม่จริงคุณมีแค่อย่างเดียวเว้ยสำหรับ BNK คืออคติและเกลียดคุณไม่ได้ว่าอยากพยายามให้ BNK เป็นคนน่ารักใสๆจริงๆหรืออยากจะให้เลิกเต้นยั่วยวนหรอกไม่ใช่แต่เพราะมันเป็น BNK หรือไม่จริงอ่ะคุณเถียงผมดิคุณเถียงผมมาเถียงให้ตายคุณก็เถียงไม่ชนะผมอ่ะเพราะอะไรเพราะคุณแค่อคติเว้ย ผมบอกเลยว่าคุณจะพยายามบอกว่า BNK นี่เขาขายจุดยั่วยวนเนี่ยปัญญาอ่อนไปคุยเรื่องอื่นเถอะจริงๆไปคุยกับไอ้คนที่แอนตี้เหมือนคุณน่ะมันคุยกันรู้เรื่องแล้วล่ะแต่ถ้าจะมาคุยกับคนที่มีเหตุผลอย่างผลนะ
ก็แก ก็มันแค่อคติเว้ย
คุยกับคนที่มีเหตุผลอย่างผมเนี่ยไร้สาระนะผมไร้สาระแต่ผมจะไปละ สามทุ่มยี่สิบ ไปแล้วไม่สนแล้วเดี๋ยวไปหานั่งทำอย่างอื่นนะเดี๋ยว สี่ทุ่มลงไปซื้อข้าวกิน
ไปนั่งเล่นแอลดีกว่าเออ
นะผมไร้สาระนะผมไร้สาระ
บอกอะไรคำหนึ่งเองอะ กระจอก
มีความพยายามแต่ก็ยังอ่อนหัด
คำว่าติเนี่ยคุณต้องแยกแยะนะผมในไทยเนี่ยคำว่าติมันต่างกัน นะครับในไทยเนี่ยคำว่าติมันต่างกันถ้าคุณใช้คำด่าอ่ะคุณเปิดตัวมาว่าอะไรว่า โอตะหลายๆคนเนี่ย เทิดทูน BNK นี่เป็นคำติเหรอครับเป็นคำติอย่างงู้นอย่างนี้เอาขึ้นหิ้งนี่เป็นคำติเหรอครับนี่คำติจริงดิคำติคือแบบเนี้ยว่าเฮ้ยผมคิดว่าคนอย่างคุณเนี่ย น่าจะเปรียบเทียบผิดนะครับไม่ควรที่จะเอา BNK เนี่ยที่มีจุดขายแบบเนี้ยไปบอกตรงนั้นตรงนี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่นะครับคุณต้องแก้นะครับอันนี้คือคำติ
ไอ้พวกนี้แม่งแยกคำว่าเขาเรียกว่านะแม่งแยกคำว่าคำด่ากับคำติไม่ออกเลยว่ะ
รูปแบบที่คุณเอามาใช้เนี่ยมันเป็นคำด่า
อืม
ไม่ใช่ติ นะครับผม แล้วคุณอาจจะเล่นประเด็นว่าคือคุณจะเอาไปปั่นกระแสก็ได้นะว่าช่องโอตะตัวปลอมด่าไอดอลในไทยวงอื่นว่ายั่วยวนก็เรื่องของคุณผมไม่แคร์ จริงๆผมไม่แคร์ก็เขาจริงมั้ยล่ะ คือถ้าเป็นไอดอลจริงๆถ้าเขาเป็นไอดอลแล้วเขาเปิดนมก็เรื่องของเขาอีกอะคือผมไม่ได้เดือดร้อนนะแต่ถ้าคุณจะบอกว่า BNK เนี่ยขายรูปแบบพวกเนี้ยยั่วยวนเนี่ยผมให้ไปดูวงอื่นมันมีหนักกว่านี้เยอะ เปิดนมอะไรโอ้โหทำหน้าทำตายั่วยวนเยอะแยะหนักกว่า BNK อีก BNK นี่กระจอกไปเลยเด็ก
มีเคนี่อ่อนไปเลยอะใน
ๆ
เอ้ย
ด้านนี้นะอ่อนมาก
ถ้านั้น BNK มันยั่วยวน Heavy Rotation ของ AKB นี่ไม่เหลือแล้วมั้งเนี่ย
เออ Heavy Rotation นี่โอ้โหทุก
เฮ้ย ใช่เนี่ย
อื้อหื
คนนี่เละไปกองเลย
อยากจะถามคุณพี่โตเนี่ยว่าคุณรู้เปล่าว่าต้นฉบับ
อ เฮ้ย
AK BNK เนี่ยเขาแรงมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับผม ถามคุณตรงนี้ดีกว่าคุณรู้หรือเปล่าหรือว่าคุณอคติแค่ BNK
เขารู้หรือเปล่าว่า
โอ้
BNK มาจาก AKB48
เฮ้ยไอ้พวกนี้เขาไม่รู้จะจบไลฟ์อยู่แล้วโถโถโถเนี่ยไม่ต่อนะครับ สามทุ่มยี่สิบ ผมไปแล้วผมไปพักผ่อนแล้ว
โถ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 
จริงๆกะว่าจะคุยในดิสไปเพจเมเจอร์ดีนึกว่าเขตสงครามเอ้านั่นมันคนที่เขาไม่มีเหตุผลไงคุณเอามาเหมารวมกับพวกผมไม่ได้หรอก คุณเข้ามาเหมารวมว่าคนในช่องผมเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อ่ะ ถ้าคุณ
อ้าวอ้าวอย่างนี้คนในช่องเอาดาวมาด้วย
อ่ะฮะ คือคุณเหมารวมผิดที่นะคือคุณไปเอาคนในเพจเมนี่คุณกำลังแถนะเว้ยคือคุณไปเอาพวกโอตะโง่ๆในเพจเมเจอร์มาเหมารวมกับแฟนคลับที่อยู่ในช่องผมเนี่ยมันเอามาปนกันไม่ได้นะเพราะแฟนคลับ
เฮ้ย
BNK ที่อยู่ในช่องผมอะเขามีเหตุผลนะเว้ยแล้วก็ต้องบอกคนนี้นะว่าผมไม่ได้หัวร้อนผมแค่ใส่เกียร์ผมเลยพูดเร็วขึ้นนะถ้าบอก BNK ทำไมเจอติ่งลัทธิสิลิมเลื้อนมาไล่ล่าผมก็ไม่เคยไล่ล่านะไม่เคยไล่ล่านะคนในห้องนี้ก็ไม่มีอ่ะ
อืม อ่ะ
มีแต่ตั้งคำถามว่าคุณมาผิดที่เปล่าเหมือนคุณแถจริงๆผมว่าคุณน่าจะเหงาอ่ะอยู่ที่บ้านไม่มีใครคุยด้วยเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวเรามีเขาเรียกว่า signature ของช่องเราให้ ฉันไม่รู้อะไรบ้างเล
อ๋อว่ากรอยากได้น้องโมบายคนนั้นนะที่ว่ามาเม้นทุกวันเนี่ย
ย บ้าบอคอแตกโอ้ยไอ้เนี่ยไอพี่โตชอบไอพี่โตชอบลุงโตเอาตามตรงนะแม่งช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยอะเหมือนมึงมาผิดที่อ่ะ เหมือนมึงลงผิดที่มากๆโคตรขำ
ผิดที่ผิดเวลาคือคุณมาผิดที่อ่ะคือคุณอาจจะเข้าใจนะว่าช่องผมมันเป็นลัทธินะเว้ยแต่จริงๆช่องผมไม่ลัทธิคุณไปหาดูคลิปได้หลายคลิปที่ผมติวิจารณ์ BNK เยอะนะ ขนาดคลิปเนี้ยที่ผมไลฟ์มาผมยังบอกเลยว่าเนย BNK ผิดจริงที่ให้อาหารนกผมยังไม่อวยเลยว่าเฮ้ยน้องเขาไม่ผิดนะ ผมก็บอกว่าผิดแต่น้องเขาไม่มีเจตนาไม่รู้เท่าไม่ถึงการผมชอบ BNK ในฐานะน้องสาวนะอ่ะฮะคือแต่ละคนมันนั่นแหละ มือปงอครับโออะไรของคุณนอโตโตกันแล้วนะผมไม่ชอบก็คือไม่ชอบอย่าไปยัดเยียดนะผม คุณมาในรูปแบบตอนนี้คือคุณแถ ไร้สาระ ยังไง สามทุ่มยี่สิบ ผมไปจริงๆผมกะว่าจะเอา20นาทีมานั่งคุยเล่นกับคนในดิสนะแต่ผมดันเอา20นาทีเนี่ยมานั่งคุยกับคนแถเนี่ย นะครับผม
คุณทำให้เวลาของทุกคนเสียไป
เสียเวลามากที่ผมจะมานั่งคุยนั่งสอบถามนะเพราะผมจะมี limit ตัวเองพูดนานๆติดต่อกันชั่วโมงกว่าผมไม่ได้มีเสียงเหมือนแต่ก่อนไง อย่างที่ผมบอกทุกครั้งพี่บอยเขาใส่เกียร์แล้วอะฮะคือผมไม่ได้หัวร้อนเว้ยคือผมแค่ใส่เกียร์ให้มันไวขึ้นพูดเร็วขึ้น เอาพี่โตทำให้เสียเวลาอะฮะพังหมดแล้วใช่รักที่เคยมีความหมายอะฮะขอดิสหน่อยอยู่ใต้คลิปเห็นเองขอมา2ครั้งแล้วเนี่ย ที่บ่นๆใส่พี่โตนี่ก็ทำตัวพอๆกับพวกลัทธิในเพจเมเจอร์ใช่ครับผมเป็นพวกลัทธินั้นทุย นะครับผม
ถุย
ไร้สาระว่ะสุดท้ายก็แถนึกว่าจะแบบมาแบบโอ้หลักการยิ่งใหญ่ นี่นะผมมีหลักการนะโอ้โหผม
นึกว่า นึกว่าหลักการยิ่งใหญ่ everything jingle bell นึกว่าจะมาเหมือนเจ็ดที่ไหนได้ขึ้นอย่างหงลงอย่างหมาไอ้สัส
ยัง ไอ้เหี้ยแม่งแถสัตว์หลักการตัวตนไม่มีอะไรเลยโอ้ไร้สาระมากแถอย่างเดียวไร้สาระว่ะ
เอาง่าย เรียกไงดีร้านนี้เรียกไงดีคุณอย่าง
ปัญญาอ่อน รู้ป่ะไอ้คนพวกนี้มันจะจบลงด้วยอะไรเมื่อมันเอาชนะไม่ได้มันจะจบด้วยอะไรป่ะคำด่า
เออ
ชอบแบบน้องสาวโลลิ
มันก็จะด่าเออ
คือคุณผมต้องบอกก่อนว่าชอบแบบน้องสาวก็ไม่ได้ว่าอยากจะเย็ดน้องสาวนะเว้ยคือคุณต้องอับปีขนาดไหนเห็นน้องตัวเองแล้วอยากเย็ดเนี่ย
ไม่
นี่ผมมีน้องสาวนะผมยังไม่เคยอยากเย็ดน้องสาวตัวเองคุณบ้าป่ะ
เออ
ผมมีรุ่นน้องผู้หญิงเป็น10อายุน้อยกว่าผมบางคน13
อะไร
14ผมยังไม่เคยคิดอยากเย็ดรุ่นน้องผมเลยนี่คุณดัดนี่คุณต้องอับปีขนาดไหนเนี่ยถึงมองว่าการที่เราเห็นผู้หญิงคนนึงเป็นน้องสาวคือเราอยากเย็ด ว้าว นี่สมองคุณนี่มันมีแต่เรื่องเงี่ยนๆน่ะจริงๆสมองไปหมดแล้วเนี่ยสมองตัวเช็คบ้างก็ดีนะพี่โต ถ้ามีสมองนิดนึงเนี่ยหัดตั้งชื่อของตัวเองบ้างภาพก็เอาของตัวเองมาใช้บ้างไม่ใช่เอาตามกระแสมาใช้นะครับ
เออ เขาเรียกว่าไงอ่ะไอ้ที่แบบว่าชอบ BNK ให้มันเขาเรียกว่าเหมือนเอ็นดูเหมือนเขาเรียกว่านะเหมือนน้องเหมือนอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือความเอ็นดูเปล่าวะ
เนี่ยงั้นไอ้กอนนี่รุ่นน้องผมเนี่ยนี่ผมก็อยากเย็ดไอ้กอนนี่เอากอนกูอยากเย็ดมึงว่ะ
ไอ้สัส
เอา
คือยังไงอ่ะมันเป็นเหมือนความเอ็นดู
ก็มันบอกว่ามองเนี่ยเป็นโลลิเนี่ยเอาเหี้ยมึงอายุน้อยกว่ากูเนี่ย ขอเย็ดหน่อยก่อน
ไอ้สัส เอาง่ายๆอะมันเขาเรียกว่านะเขาเรียกว่าเอ็นดูอ่ะคือเราไม่ได้คิดอะไรเกินเลยขนาดนั้น
เนี่ย เดี๋ยวมึงรอดูนะก่อนเดี๋ยวพอมันเถียงสู้มันจะเกิดอาการด่าแหละ
อ่ะกูรอดูกูเชื่อเลยมึงกำลังพิมพ์อยู่
เดี๋ยวมันหัวร้อนอยู่มันสู้ไม่ได้มันก็ด่า ไอ้ห่ามีที่ไหนมองน้องสาวตัวเองว่าอยากเย็ดโหคิ
โอ้โห
ดมาแล้วไม่ได้ว่าน้องอยากเยซะหน่อยเหรอแล้วคุณที่คุณพิมพ์คำว่าโลลิอย่างเงี้ยมาเนี่ยมันไม่ใช่เหรอครับครับคุณพี่เนี่ยชอบแบบน้องสาวโลลิโลกพี่หมีเนี่ยไอ้โลกพี่หมีเราก็รู้อยู่แล้วมันคิดอะไรคิดมากทั้งไรเหอะเหรอ
คิด เออ
พยายามจะตีด่าเศร้าผมไม่ได้หมายความอย่างนั้นซะหน่อยอะคือผมพยายามที่จะแบบนึงทำไมทุกคนไม่เข้าใจผมเลยอะ ทำไมไม่ใครเข้าใจพี่โตเลย ควาย โอ้ยจะตายอะ
เอาตามตรงนะเอาตามตรงนะตอนนี้พวกเราทุกคนอ่ะแม่งอ่านความคิดของมึงออกหมดแล้วเว้ย
พูดเองแถเองไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคือแบบมึงพิมพ์เองมึงแถเองได้ด้วยเหรอวะไอ้
โดนมาเยอะไง
ใช่ไหมใช่ไหมทุกคนในร้านใช่ไหมทุกคนอ่านความ
เหี้ย คือมีใครบ้างว่าอ่าน
โดน
คิดของ
โดจิน
มาเยอะ
อันนี้ออกหมดแล้วใช่ไหม
แล้ว
โดนมาเยอะ
คือก็รู้กันอยู่แล้วป่ะว่าโลกพี่หมีก็คือมันก็อยากเย็ดโลเลียแล้วคือพิมพ์มาเองว่าโลกพี่หมีอ่ะ นี่มึงเหงาปะเนี่ย
เออ
มึงเหงาปะเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไออะไรนะ อะไรนะเดี๋ยวหันลำกลับแทบไม่ทันเลยละสิ
อะไรของมึงเนี่ยโอ้ยตายอย่าร้องไห้นะพี่โตมึงมาปั่นผิดที่แล้วนะไม่เอามาร้องนะโอ้โหจำคำพี่ติ๊กได้ปะแล้วบอกใครที่ร้องไห้อยู่ไม่ต้องร้องแล้วนะ
กูใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ครับ
เดี๋ยวไปละเดี๋ยวไปละ ไอ้เหี้ยพิมพ์เอง พิมพ์เองแถเองก็ได้ว่ะ นะไอ้พวกแอนตี้นี่มันทางเนี่ยเวลาบุกมาช่องทีนึงเนี่ยชอบเวลาได้ปั่นเนี่ย
แม่งปั่นเป็นผลไม้เลยตลกดี
นะสนุกดี
หันลำกลับแทบไม่ทัน
คือชอบใครก็มาพูดอวยๆแต่ไม่ได้มันเป็นอะไรนอกจากพวกลัทธิ สาวกเอ้ยอย่างนี้ผมเอ้ยนี่กูสาวก LL เหรอเนี่ย ว้าว
โอ้โหโอ้โหเราเป็น
โอ้กูชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สาว
LO ไม่
BNK
ยอดเลย
เคยอวยไม่เคยอวยblackpinkเหรอฮะถามจริงทุกคนต้องมีการอวยแต่อวย
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้แอดมินลากิจเขาพูดก่อนเดี๋ยวจะไปแล้วอ่ะแอดมิน
หรือมีลิมิตเท่านั้นเอง
เดี๋ยวแตะไม่ได้นี่หมายความว่าไงคืออย่างนี้คือจับมือสิครับแตะได้แน่นอน
ลากิจว่ามา
เย้
เออ
แต่ได้เรามีบัตรเย้เฮ้ย
เห็นว่าแตะได้เออใครบอกแตะไม่ได้แตะได้
เนี่ยไอ้ไว้บอกแล้วสุดท้ายมันเถียงไม่ได้หาเหตุผลไม่ได้มันก็เล่นประเด็นเดิมพวกลูกทาสจะดิ้นอ่ะปิดไลฟ์แล้วไปละไม่เอาจำคำพิติ๊กเจษฎากรเขาพูดไว้นะใครที่ร้องไห้อยู่ไม่ร้องแล้วนะพวกแอนตี้อ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยมึงเข้าผิดช่องแล้วแหละไอ้ห่า
สะใจ